สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับ ผลแนวทางฮานอยจุดแยกเมื่อวานนะครับ ก็ออกสลับนอยกันไปนะครับผมนะ นอยพิเศษนะครับไปออกปกติปกติไปออกพิเศษนะครับผมนะ ก็ต้องขอโทษ FC ทุกคนด้วยนะครับผม นอยชุดรวมนะครับเมื่อวานก็เข้าตัวเจาะมารอบสุดท้ายนะครับรอบฮานอย VIP นะครับผม และ ลาวพัฒนานะครับก็ เข้าเจาะนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับก็น่าจะได้ตามทุนคืนฮานอยกันบ้างนะครับผมเนาะ แนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะประจำวันที่ 29 มกราคม 2564 นะครับผมนะ รอบฮานอยพิเศษนะครับ วางเลขเด่นมาให้นะครับผมนะ4และ9นะครับผม ฮานอยพิเศษนะครับเลขเด่น4และ9นะครับผมนะ ตัวเจาะนะครับผม41นะครับ42นะครับ43นะครับ และ47นะครับผมนะ41 42 43และ47นะครับผม90นะครับ92นะครับ96นะครับ และ97นะครับผม90 92 96และ97นะครับผม เลข3ตัวนะครับ942นะครับ943นะครับ496นะครับผม942 943และ496นะครับผมนะ เลข เด่นฮานอยพิเศษนะครับ ฟัน4ไปให้นะครับผมนะ เลขเด่นฮานอยพิเศษนะครับฟัน4ไปให้นะครับผม รอบฮานอยปกตินะครับผม เลขเด่นนะครับวางไว้7และ1นะครับผม ฮานอยปกตินะครับผมเลขเด่น7และ1นะครับ ตัวเจาะนะครับผม72นะครับ74นะครับ75นะครับ และ79นะครับผมนะ72 74 75และ79นะครับผม13นะครับผม14นะครับ16นะครับ18นะครับผม13 14 16และ18นะครับผม เลข3ตัวนะครับ179นะครับผม172นะครับ713นะครับ179 172 713นะครับผมนะ ฮานอยปกตินะครับฟัน7มาให้นะครับผมนะ ฮานอยปกตินะครับฟัน7มาให้นะครับ ฮานอย VIP นะครับผมนะเลขเด่น2และ5นะครับผมนะ ฮานอย VIP นะครับผมนะเลขเด่น2และ5นะครับ ตัวเจาะนะครับผม20นะครับ21นะครับ23นะครับ และ24นะครับผมนะ20 21 23และ24นะครับผมนะ53นะครับ54นะครับ56นะครับ และ58นะครับผมนะ 53 54 56และ58นะครับผมนะ เลข3ตัวนะครับผม520นะครับ523นะครับผม256นะครับผมนะ520 523และ256นะครับผมนะ เล็กเด่นฮานอย VIP นะครับผม ฟัน2มาให้นะครับผมนะ เล็กเด่นฮานอย VIP นะครับผมนะฟัน2มาให้นะครับผม ฮานอยชุดรวมนะครับผม เล็กเด่นนะครับผม3และ9นะครับผมนะฮานอยชุดรวมนะครับผม3และ9นะครับ ตัวเจาะนะครับผมนะ30นะครับ34นะครับ35นะครับ และ39นะครับผมนะ30 34 35นะครับและ39นะครับผมนะ90นะครับ94นะครับผม96นะครับ และ97นะครับผม90 94 96 97นะครับผม เลข3ตัวนะครับ931นะครับ935นะครับผม394นะครับ และ390นะครับผม931 935 394และ390นะครับผม เล็กเด่นชุดรวมนะครับผมฟัน3ให้นะครับผมนะ เล็กเด่นชุดรวมนะครับผมฟัน3ให้นะครับ ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ FC นะครับ ผมอาจจะมีทำคลิปอย่างอื่น ผสมเข้ามาใน วิดีโอด้วยนะครับอาจจะเป็นพวกคลิปเกษตรนะครับผมนะอย่าลืมเข้ามารับชมและให้กำลังใจด้วยนะครับ ก็ขออวยพรนะครับให้ FC ทุกคนนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายนะครับ